ถึงนะคะว่า วิญญาณศาสนานะคะสามารถ ปิดกั้นจากการได้ยินเสียงพระเจ้าได้ ข้าพเจ้าเชื่อว่า วิญญาณศาสนานั้นเป็นอุปสรรคในการได้ยินเสียง ของพระเจ้า ขออธิบายความหมายของคำว่า ศาสนา ซึ่งใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน และหากข้าพเจ้าไม่ได้อธิบายคำนี้ อาจจะมีคน เข้าใจผิดในตัวข้าพเจ้าก็เป็นได้ คนที่นับถือศาสนานั้นส่วนใหญ่แล้วก็คือผู้ที่ ปฏิบัติตาม บทบัญญัติกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ประพฤติดี เพื่อจะให้ได้รับความโปรดปราน จากพระเจ้าแต่ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว นะคะ อีกครั้งนะคะ วิญญาณศาสนาก็คือเราตั้งใจปฏิบัติตามกฎบทบัญญัติและปฏิพฤติดีทุกอย่าง เพื่อจะให้รับความโปรดปราน จากพระเจ้าแต่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ใกล้ชิดกับพระเจ้า พระเจ้า ไม่ได้เป็น ผู้ที่ทรงริเริ่มกิจกรรมทางศาสนา แต่เป็นเรากระทำเพื่อพระเจ้า แต่ปราศจากพระองค์ เข้าใจไหมคะกระทำเพื่อพระเจ้าแต่ปราศจากพระเจ้า พระเยซูนั้นไม่ได้สิ้นพระชนเพื่อให้เรา มีศาสนา แต่พระองค์ได้มาสิ้นพระชนเพื่อให้เรา ได้กลับมามีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผ่านทางพระองค์ เพื่อเราจะได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทแบบเป็นส่วนตัว กับพระเจ้า องค์ตรีเอกานุภาพซึ่งประกอบไปด้วยพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบลึกซึ้ง พระเยซูนั้นทรงเคืองพระทัย เป็นอย่างยิ่ง กับคนที่ เรียกว่าเป็นกลุ่มเคร่งศาสนา ในสมัยของพระองค์ค่ะ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เปรียบเสมือนกับ อุโมงค์ฝังศพ ฉาบไปด้วยปูนขาวคือข้างในนั้น เต็มไปด้วย กระดูกคนตายแต่ว่าฉาบภายนอกแบบขาวสะอาดดีนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสามข้อยี่สิบเจ็ดนะ คือพวกเขาปฏิบัติตามกฎบทบัญญัติกฎเกณฑ์ข้อบังคับ แล้วก็สร้างกฎนู่นนี่นั่นขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนปฏิบัติตาม แต่ว่ากลับละเลย เรื่องที่มันเป็นแก่นเรื่องที่เป็นสาระสำคัญไปเช่น ความรัก นะการช่วยเหลือคนอื่นด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ข้อคัมภีร์จากจากมัทธิวนะคะยี่สิบสาม ในข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดต่อไปนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของพระเยซูค่ะ กับ สิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมทางศาสนา พระองค์ได้ตรัสว่า วิบัติแก่เจ้า พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสี คนหน้าซื่อแต่ใจคด หรือเรียกได้ว่าคนเสแสร้ง ด้วยพวกเจ้า ถวายสิบลด นะสิบชักหนึ่งของสะระแหน่ ยี่หร่าและขมิ้น ส่วน ข้อสำคัญหรือส่วนที่มันสำคัญมากนั้นแห่งพระบัญญัติก็คือการพิพากษา ความเมตตาและความเชื่อนั้น ได้ละเว้นเสีย สิ่งเหล่านั้นพวกเจ้าควรได้กระทำอยู่แล้ว แต่สิ่งอื่นนั้นไม่ควรละเว้นด้วย คนนำทางคนตาบอด เจ้ากรองลูกน้ำออก แต่กลืนตัวอุดเข้าไป วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดคนเสแสร้ง ด้วยเจ้าขัดชำระถ้วยชามแต่ภายนอก ส่วนถ้วยภายในถ้วยชามนั้นกลับเต็มไปด้วยการโจรกรรม คือการทำร้าย การแย่งชิงการปล้น การมัวเมากิเลส นะ พวกฟาริสีคนตาบอด จงชำระสิ่งที่อยู่ภายในถ้วยชามซะก่อน เพื่อข้างนอกจะได้สะอาดด้วย วิบัติแก่เจ้า พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีคนหน้าซื่อใจคดคนเสแสร้ง เพราะว่าเจ้าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพ ซึ่งฉาบไปด้วยปูนขาว ข้างนอกดูงดงามจริง แต่ข้างในนั้นเต็มไปด้วยกระดูกของคนตายและการโสโครกสารพัด เจ้าทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแหละ ภายนอกนั้นปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยคน ความน่าซื่อใจคดและความชั่วช้า พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีในกลุ่มที่เคร่งศาสนามากที่สุดในยุคนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า พี่น้องคะพระเจ้าทรงสนพระทัยท่าทีในใจของเรา มากกว่า การประพฤติที่ภายนอกของเราเสมอ คนเคร่งศาสนา สร้างกฎขึ้นมา เพื่อจะสำแดงให้เห็นถึงสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของความบริสุทธิ์ผุดผ่อง พวกเขาพยายาม บังคับคนอื่นๆให้ทำตามกฎเหล่านั้น คนเหล่านี้เป็น คนยึดตามอักษรและเคร่งครัด โดยที่ไม่ได้ตระหนัก เลยนะคะว่าความบริสุทธิ์นั้นมันเป็นผลมาจากใจ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะการใช้เวลาเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าค่ะ พวกเราไม่รู้สึกไวต่อพระเมตตาของพระเจ้า และก็ไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น เราก็จะสูญเสียความรู้สึก ไวต่อการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไปด้วย คนเคร่งศาสนานั้น ทำอะไร มีวิธีปฏิบัติเพียงแบบเดียวเท่านั้น พวกเขาเชื่อว่า ใครที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามแบบพวกเขาก็ผิดหมด คือแบบ เคร่งกฎ นะคะแต่ว่าไม่มีความรัก พระเยซูทรงเห็นใจผู้ที่ถูกข่มเหงจากกฎเกณฑ์ทางศาสนาและก็ถูกบีบคั้นจากผู้นำทางศาสนาแบบนั้นทรงเห็นใจนะคะ พระองค์ทรงประสงค์ที่จะเห็นคนเหล่านั้นได้รับการเยียวยาและก็รื้อฟื้นชีวิตขึ้นใหม่ เพื่อพวกเขาจะได้รู้ว่า พระเจ้าทรงแสนดี และก็เปลี่ยนไปด้วยความเมตตา ทรงอดกลั้น อดกลั้นใจของพระองค์ไว้ช้านะ โกรธช้าด้วย และก็พร้อมที่จะทรงให้อภัยเสมอ พระเจ้าทรงประทานพระคุณให้แก่เราโดยเปล่าๆ และนั่นนะคะก็คือฤทธิ์เดช ที่จะช่วยเราให้สามารถ ทำในสิ่งที่เรา ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้เลยพี่น้องคะ เมื่อพระเจ้าสั่งให้เรากระทำสิ่งใด พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เราทำโดยขาดฤทธิ์เดชนะคะ แต่พระองค์จะทรงประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่เรา เพื่อให้เราสามารถทำให้มันสำเร็จ เมื่อพระเยซูตรัสว่าบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข ในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดและยี่สิบแปดพี่น้องอย่าลืมข้อนี้นะคะ พระเยซูกำลังพูดกับคนที่กำลังมีความทุกข์ กับคนที่มีความเหนื่อยล้าในฝ่ายวิญญาณ พระองค์ประสงค์ที่จะปลอบประโลม คนที่หมดเรี่ยวหมดแรง เพราะกำลังพยายามรับใช้ ถ้าพี่น้องกำลังพยายามรับใช้ หยุดก่อนนะคะ กลับมารับกำลังจากพระเจ้าก่อนอย่าพยายาม แต่รับกำลังจากพระเจ้า และคนที่รู้สึกล้มเหลว ผู้คนมากมายนับพันนับหมื่นในคริสตจักรทุกวันนี้กำลังตกอยู่ในภาวะ ทำงานหนัก ที่มันเกินกำลัง แล้วก็ขาดการ บำรุงเลี้ยงที่ถูกต้อง หลายคนปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ที่ทรงพลังกับพระเจ้า จนสามารถ ปฏิบัติกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่นได้อย่างครบถ้วน แต่สุดท้ายก็แห้งแก่ ว่างเปล่าอยู่เหมือนเดิม ในความปรารถนาที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยนั้น หลายคน ใช้วิธีการทำงานเพื่อพระเจ้า แทนที่จะใช้เวลากับพระเจ้าเพื่อแสวงหาพระองค์ พระเจ้าประสงค์ให้เรากระทำการแห่งแผ่นดินสวรรค์ เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงนำให้เราทำ แต่พระองค์ไม่ได้ประสงค์ให้เรา สาละวนวุ่นวายอยู่กับการกระทำกิจกรรมทางศาสนาค่ะ โดยคิดไปว่า พระเจ้าจะพอใจในการเสียสละเหล่านี้ทั้งๆที่พระเจ้าไม่ได้เรียกร้องให้เรากระทำเลย เราจะทำการของพระเจ้าได้ยังไง หากเราไม่เคยใช้เวลาฟังเสียงของพระเจ้า เราไม่ได้ใช้เวลากับพระองค์ให้ทำงานนั้นๆเลยเราจะทำมันได้ยังไงไม่มีทางไม่มีวันเราทำไม่ได้ค่ะพี่น้อง ในยอห์นบทที่สามข้อหนึ่งถึงแปด พระคัมภีร์นะคะบอกว่าเราจะต้องบังเกิดใหม่ เราจะบังเกิดใหม่ไม่ได้ ถ้าเราเคร่งศาสนา เราจะต้องยอมให้พระเยซูน่ะเข้ามาในชีวิตของเราและประทับอยู่บนบัลลังก์ใจของเรา และครอบครองอยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกย่างก้าวของเรา และเมื่อพระเจ้าตรัสสั่งให้เราเดินไป ในทิศทางใดก็ตามพระองค์จะทรงประทานกำลังแก่เรา เพื่อให้สามารถทำตามสิ่งเหล่านั้นได้ค่ะ พระเยซูจะไม่ตรัสแค่ว่าทำไปเลยทำไปเลย แต่พระองค์จะทรงประทานกำลังแก่เราเสมอ เพื่อเราสามารถกระทำตามนั้นได้ พี่น้องคะอุปสรรคใหญ่บิ๊กเบิ้มที่สุด ในการได้ยินเสียงของพระเจ้านั่นก็คือ การพยายามเข้าถึงพระเจ้าผ่านทางการทำงานหนัก แทนที่จะเป็นการ สร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ ด้วยการสามัคคีธรรมกับพระองค์ในเวลาของพระองค์ หลายคนอาจจะเข้าโบสถ์อยู่เป็นปีๆและทำกิจกรรมทางศาสนาตลอดชีวิตของเขาโดยที่ไม่ได้รู้จักพระเยซูเลยในฐานะที่เป็นจอมเจ้านายในชีวิตของตนเองเลยนะคะพี่น้องคะวันนี้ถ้าพี่น้องกำลังไปผิดทาง กลับมานะคะกลับมาหาพระองค์ ในเวลาของพระองค์ ในแบบฉบับที่พระองค์กำลังสั่งให้เราทำไม่ต้องหักโหมนะคะพี่น้องทำเฉพาะในสิ่งที่พระเจ้า ตรัสสั่งให้ท่านทำและท่านจะมีสันติสุขมากๆเลยค่ะท่านจะเรียนรู้ในการฟังเสียงของพระเจ้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ